เมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ หรือ กลต.ร่วมกับสมาพันธ์ เอสเอ็มอี ไทย จัดสัมมนาก้าวแรกของ SME สู่ตลาดทุนไทย เพื่อสร้างความตระหนักรู้และความเข้าใจเกี่ยวกับเครื่องมือทางการเงิน หรือช่องทางการระดมทุน ผ่านตลาดทุนสำหรับผู้ประกอบการ SME ให้แก่ผู้ประกอบการในเครือข่ายของสมาพันธ์ เอสเอ็มอี ไทยทั่วประเทศ โดยมีนางสาวเรื่อนวดี สุวรรณมงคล เลขาธิการกลต.กล่าวต้อนรับ และท่านดรนพพงศ์ธีรวร ประธานสมาพันธ์ เอสเอ็มอี ไทย เป็นประธานกล่าวเปิดงานในครั้งนี้ และยังได้มีการเปิดตัวไมโครไซต์ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท เอส อี ซี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สแลช สตาร์ท ทู โก ศูนย์รวมข้อมูลระดมทุนผ่านช่องทางตลาดทุน เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจช่องทางระดมทุนในรูปแบบต่างๆสำหรับ SME รวมถึงมีเครื่องมือที่จะช่วยให้ผู้ประกอบการ SME สามารถค้นพบช่องทางระดมทุนที่เหมาะสมกับความต้องการและกิจการในเบื้องต้นได้ และงานดีๆแบบนี้ต้องขอขอบคุณสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ รวมถึงสมาพันธ์ เอสเอ็มอี ไทยมาณที่นี้ด้วยครับ